ก็ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
เย่เย่
คุณแม่จ๋านี่นะคะ10ตะกร้า จะให้พี่กีแตงโม5แม่พลอย5นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ๋าที่เมตตาและเอ็นดูน้องช้างนะคะ ขอให้คุณแม่และคุณยายนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ไม่ต้องมาหวัดดีรอเลย เมื่อกี้พูดทำไมยังไม่ฟัง
ไม่ชอบ
เอาดิเอาดิ
ไม่ชอบฟัง ไม่ชอบฟังเสียง
เมื่อกี้เราบอกอะไรเขาก็ไม่ฟังบอกว่านู่นเนี่ยฝุ่นไงกรุ๊บเลยนะคะ
ปะปะปะ
ตลบนั่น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 
ปะ ปะเลยนี่
นั่นอย่างน่ารัก น้ำไหลไหมนี่สองเชือกยังไม่ได้กินน้ำ เอ้ยหวานเจี๊ยบนะคะ มีคนชิมแล้ว นี่ค่ะ <laughs> ขโมยแตงโมน้องชิมแตงโมน้อง อร่อยมากมาย พี่บูมบอก <laughs> กี้บอกว่าแย่งบูมบูมแย่งทำไม <laughs> บูมแย่งทำไมบูม
ลูกแดงๆ
หวานเจี๊ยบนะคะ หวานมากนะคะกราบขอบคุณคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
พักด้วย
<laughs> นะคะ ขอให้คุณแม่และคุณยายนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ตลอดไปนะคะ คุณแม่จ๋า สบายใจ ทางนู้นเอาละทางนู้นเอาละเอาละเอาละ
ได้บาย
พี่ คุยมาแล้ว นางได้เป็นกล้วยนะคะ เราจะไม่งดแตงโมชั่วคราวพอร้อนมากนะคะ กับสาวท้องป่อง สาวป่องของเราก็จะเป็นแตงโมเด้อแม่แม่เอ้ยเป็นกล้วยไม่ใช่แตงโมอ้าวโวยวาย มีคน <coughs> อุ้ยขอประทานอภัยค่ะ ขี้ฝุ่นเต็มเต็มจมูก เอาใส่ตะกร้าชมพูไปก็ได้ปูม ไม่ไหวแล้วทางนู้นโวยวายมากโวยวายหนักมาก อุ้ยเต้นรอเลยบูมเอ้ยอาราบิกแดนรอเลยจ้า อาราบิกรอบูม <laughs> ไม่ได้กินผลไม้หลายวันนะจ๊ะเนื่องจากว่าคุณแม่ติดภารกิจนะคะ พาคุณพ่อออกตะลอนทัวร์ ต้องแบ่งครึ่งเพราะว่ามันใหญ่
มันใหญ่มันก็ใหญ่โพด
มันหวีมันใหญ่ เอ้ยบูม บูมบูมบูมอุ้ยอุ้ยยัง ไม่ไหว
แต่ละองค์
เอ้ ยแต่ละองค์นะไม่ไหวนะ
อันนี้ก็จะหมดแล้วเร็ว เร็ว
เอา แล้วหมดแล้วเดี๋ยวก็แย่งในตะกร้าแล้วบูม
แย่งไม่ได้ไม่แย่ง ครับด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน
ด้วย
ครับผม น่ารัก วันนี้ฟังกันรู้เรื่องอยู่ <laughs>
เฮ้ย
ไม่ให้พอแล้ว
เฮ้ยไป
ของแม่ แม่ก็อุ๊ยแม่ก็หิวเหมือนกันกับเธอแหละ
จ้า
จ้าก่อนเลยลูกเฮ้ย น่ารักเกิน ปุยมุย เออ จากมันพังอยู่แล้วมันก็จะใช้อาการไม่ได้ต่อไปนะปูม <laughs> ดูนะคะแม่ ยามเธอได้กินเธอมีความสุขมาก ดูโอ้ยค่อยๆ พอดีคำเลยบูมไม่ต้องงับใหญ่ ไม่ต้องเป็นสาวคำโต
เขาเรียกว่าแบ่งปัน
<laughs> แบ่งปันพี่กินน้องกินด้วยนะ น้องบูมกินด้วยนะคะ ชิมได้หวานไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> มดแดงไฟ หวานเกินจนมดเจาะ สาธุบุญกับคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ที่เอ็นดูนะคะ น้องแจ๊กกี้แม่พลอยนะคะ ขอให้คุณแม่และคุณยายมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดทุกเส้นทางนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะจ้าก่อนเสียงหน่อย เอ้ย เสียงหวานแหววนะคะ วันนี้ <laughs> หวานแหววทั้งแม่และลูกนะคะ ได้กินแล้วนะหวานแหววมากเลยนะจ๊ะ